สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันครับ วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปรีวิวเชลซีแข่งศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนัดแรกคืนนี้นะครับ มาดูกันว่าความพร้อมเป็นยังไง รวมไปถึงเลียมดีแลปให้สัมภาษณ์เปิดใจ บอกว่าผมชอบปะทะกับกองหลังนะครับ มารอฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนนะครับ เริ่มจากนี้เลยครับ ใครก็ตามที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับ ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia มาสู่โรงเรียนนะครับ เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ได้เลยครับ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะ ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้ ปีเตอร์โบ๊ทไปทัวร์ school มาเรียบร้อย โรงเรียนสวยงามน่าเรียนหนังสือมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากนิดนะครับ เจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกันนะครับ ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ถ่ายท้องผูกขับลมปรับสมดุลการขับถ่ายพวกนี้ช่วยได้หมดเลยนะครับ สนใจสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code ตามด้านล่างนี้ได้เลยครับ รวมไปถึงใครชอบยาดมนะ ยาดมสมุนไพรตาเฮงๆ ก็ยังมีขายอยู่เช่นกันก็ของเดียวกันด้วยนะครับ ทักไปสั่งซื้อเนี่ย อย่าลืมบอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ พี่เขาเนี่ยลงสปอนเซอร์ช่องผมมาอย่างยาวนาน ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากไปซื้อไปอุดหนุนกันได้เต็มที่ ใครอยากได้ตัวยาตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถถามได้เลยครับ เพราะว่าห้างขายยาจอมทองเขาก็อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานเช่นกันนะครับ แล้วก็ฝากนิดนะครับ ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาคลินิกดีๆนะครับสำหรับการที่เฮ้ยคุณมีบุตรยากหรือวางแผนจะมีลูกในอนาคตนะครับ ไปที่คลินิก Inspire ไอ วี เอฟ เลยครับ อยู่แถวเพลินจิตนะครับ แล้วก็ปีเตอร์โบ๊ทไปดูมาแล้วครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆ เทคโนโลยีทันสมัย ไปตรวจเนี่ยคุณเช็คโครโมโซมได้นะครับ แล้วก็คุณสามารถลดความเสี่ยงของการมีโรคทางพันธุกรรม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของเราเป็นยังไงมาบ้างถูกไหมครับ สามารถเช็คได้หมดเลย ส่วนการมีลูกเนี่ย success rate ของเขาสูงมากนะครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าค่า เอ็กซ์ จี เวลายิงจุดโทษอีกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครทักไปติดต่อเนี่ย บอกมาจากช่องของ ปีเตอร์โบ๊ทนะ คุณมีส่วนลดพิเศษนะครับ ลดค่าฝากไข่ ค่าฝากสเปิร์ม แล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆเลยครับ ไปติดต่อสอบถามกันได้เต็มที่ เขาลงสปอนเซอร์ผม หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากนี่นะครับ นี่เลยเป็นผู้ชายเราก็ดูแลผิวพรรณใบหน้าเราได้นะครับ ฝากนี่นะครับ อย่าปล่อยให้การนอนดึกมากระทบผิวหน้าช่วยบำรุงให้เหนือกว่ากับ Ginseng Cayla Cream โสมสกัดนี่เลยครับ แล้วก็มีส่วนช่วยทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงสิวเก่าหายไปสิวใหม่ไม่เกิดนะครับลดปัญหารอยดำรอยแดงที่เกิดขึ้นจากสิวนะครับแล้วก็จบปัญหาหน้าหมองคล้ำทาเป็นประจำเนี่ยเดี๋ยวหน้าคุณจะกระจ่างใสขึ้นเนื้อเจลเนี่ยซึมง่ายไม่เหนอะนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับมีการรับรองจากอย.เรียบร้อยมีการตรวจสารอันตรายจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จากสาธารณสุขเรียบร้อยสนใจรายละเอียดตามนี้นะครับหรือว่าสแกนไลน์ก็ได้นะครับเจ้าของนี่เขาเป็นคู่รักเชลซีเหมือนกันบ้านอยู่ข้างๆปีเตอร์โบนนะครับตอนที่เขาพัฒนาสูตรนะผมก็อยู่ด้วยมาตลอดนะครับแล้วก็น้องเขาตั้งใจทำกันมากๆก็ได้ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างดีมีแฟนคลับจากช่องปีเตอร์โบนไปทักไปสั่งซื้อกันเยอะแล้วก็คุณจะซื้อไปใช้เองก็ได้หรือจะซื้อไปให้แฟนๆของคุณก็ได้เช่นกันฝากไปอุดหนุน Ginseng Cayla Cream โสมสกัดกันด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มข่าวสารกันครับเริ่มกันที่สัมภาษณ์ของ Enzo Maresca มีสัมภาษณ์สองส่วนนะครับก็คือสัมภาษณ์กับ Official แล้วก็สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับกับ Official เนี่ยมาเรสกาบอกว่าเมื่อคุณเป็น Head Coach ของเชลซี หรือเมื่อคุณเป็นนักเตะของเชลซีคุณต้องพยายามคว้าชัยชนะอยู่เสมอมันไม่สำคัญว่าจะเป็นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกหรือรายการอื่นแต่ การคว้าชัยชนะคือสิ่งที่ทุกคนคาดหวังจากเราผมรู้สึกภูมิใจนะที่จะได้พาเชลซีไปแข่งชิงแชมป์สโมสรโลกซึ่งเราจะเริ่มคืนนี้ นี่เป็นครั้งแรกและทุกอย่างมันก็ยังใหม่หมดสำหรับเราดังนั้นเราต้องปรับตัวให้เร็วที่สุดเพื่อให้มั่นใจว่าเราพร้อมอย่างเต็มที่ ในช่วงเวลาของปีนี้ปกติแล้วเนี่ยนักเตะจะได้พักฟื้นร่างกายแต่มันไม่ใช่กรณีนี้เพราะว่าเรามาที่นี่เพื่อพยายามคว้าแชมป์เดี๋ยวเราค่อยไปพักหลังจบชิงแชมป์สโมสรโลกก็ได้ส่วนแก๊งนักเตะใหม่ผมรู้จักเลียมดีแลบดีจากตอนที่อยู่ด้วยกันที่แมนซิตี้เราร่วมกันกันมาหนึ่งปีผมรู้จักอันเดรซานโตสในช่วง pre-season เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแล้วก็เคยร่วมงานกันบ้างเล็กน้อยเขามีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับสตราบูกมามาดูซาก็เช่นกันดาริโอเอซูโกก็เช่นกันผมคิดว่าพวกเขาเหล่านี้ซ้อมได้ดีแล้วก็อีกหนึ่งคนนายประตูไมค์เพนเดอร์สก็เป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์นะครับคีแรงกิวเนี่ยนักข่าวจาก Daily Mail ครับบอกว่าเอนโซมาเรสกาเนี่ย พยายามกระตุ้นนักเตะเชลซีอย่างหนักเลยครับว่าให้เน้นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกครับเพราะว่าโอเคแหละเราอาจจะเคยได้แชมป์สโมสรโลกมาแล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นรูปแบบ format ใหม่ใครที่เป็นแชมป์ตอน format ใหม่เนี่ยมันจะถูกจารึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นเชลซีต้องเน้นอย่างเต็มที่มาเรสกาก็พยายามกระตุ้นว่าเฮ้ย เราไม่ได้มาแข่งแบบเป็นบอลอุ่นเครื่องนะอันนี้คือแข่งจริงจังอยากได้แชมป์เช่นกัน แล้วก็มีอีกสัมภาษณ์หนึ่งครับที่มาเรสกาเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์กับนิซ่าคินเซล่า นักข่าวสายเชลซีของ บี บี ซี ครับพูดถึงสามประเด็นอันแรกก็คือเลียมดีแลบมาเรสกาบอกว่า เลียมดีแลปเนี่ยผมทราบดีว่าเขาเป็นกองหน้าที่มีความสามารถ แล้วก็เป็นดาวเตะเบอร์เก้าเลย ผมเห็นว่าเลียมดีแลปเนี่ยดูค่อนข้างผ่อนคลายแล้วก็สบายใจตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเรา ช่วงซ้อมเนี่ยเขาทำงานได้ดี ผมรู้จักเขามาสักพักแล้ว แล้วผมก็รู้ว่าเลียมดีแลปจะมอบอะไรให้กับเชลซีได้บ้าง และเขาก็รู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อพัฒนาให้ตัวเองเป็นกองหน้าที่เก่งขึ้น แล้วก็ในฐานะที่เขาเป็นดาวยิงเบอร์เก้าของเรา เราก็หวังว่าเลียมดีแลปเนี่ยจะยิงประตูให้เราได้ เรื่องผู้รักษาประตูนะครับ มาเรสกาบอกว่าสถานการณ์ง่ายมาก ซานเชสมือหนึ่ง ยอร์เกนเซนมือสอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะประเมินไมค์เพนเดอร์อีกทีนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆเนี่ย เช่นไมค์เมยองพวกเนี้ย ผมคิดว่าตราบใดที่เขาไม่ใช่นักเตะของเชลซี ผมก็จะไม่พูดถึงเขานะครับ เออ นะครับ ก็ สื่อก็พยายามถามถึงไมค์เมยองว่าคุณจะกลับไปล่าตัวหรือเปล่า แต่ว่ามาเรสกาก็ปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ พูดถึงการเสริมตำแหน่งปีก มาเรสกาก็บอกเลยครับว่าพอซานโชไม่อยู่แล้วเนี่ย ตำแหน่งปีกของเราเนี่ยที่เป็นปีกธรรมชาติเนี่ยมันเหลือแค่โนนี่ เปโดเนโต แล้วก็ไทริกจอร์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้เดี๋ยวมันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอน แล้วก็ตอนนี้ตลาดเปิดแล้วเราคิดว่าเราสามารถทำอะไรได้แน่ๆนะครับ ซึ่งก็ตามที่มาเรสกาบอกเลยครับว่า วันนี้วันที่ สิบหก นะครับ ตลาดนักเตะแบบรอบปกตินะ เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว เราก็สามารถเซ็นใครก็ได้หลังจากนี้ แต่ว่ายังลงเล่นสโมสรโลกไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดจะเล่นก็ต้องเล่นช่วงปรีซีซั่นกับฤดูกาลหน้าไปเลยนะครับ จากสัมภาษณ์มาเรสกาผ่านไปครับ มาดูกันที่สัมภาษณ์ของเลียมดีแลปนะครับ วันนี้อาจจะหอบๆนิดนึงครับ พอดีว่าผมไม่ค่อยสบาย เป็นมา สองสาม วันแล้วนะครับ เอ่อ เลียมดีแลปเนี่ย ให้สัมภาษณ์กับ Official สโมสรครับ บอกว่า เอ่อ พอมาซ้อมเนี่ย ทุกคนที่เชลซีทำให้ผมประทับใจมาก คุณภาพของทีมสูงมากจริงๆ แน่นอนว่าเราเพิ่งลงจากเครื่องบินได้ไม่นาน แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากนัก แล้วก็เป็นการซ้อมเพียงแค่ไม่กี่เซสชั่นของผม แต่ว่ามันก็ง่ายนะที่จะดูต่อไปว่าใครเนี่ยมันสามารถสร้างความประทับใจได้มากที่สุด ตอนนี้ผมรู้สึกดีมากที่ได้อยู่ในแคมป์เชลซี ในฐานะนักเตะใหม่มันสำคัญมากที่ผมจะต้องเรียนรู้ และได้อยู่ใกล้ๆกับเพื่อนร่วมทีมพัฒนาความสัมพันธ์กัน เพราะเนี่ยเป็นสโมสรใหม่ของผม การได้ย้ายมาอยู่ที่นี่มันช่วยให้ผมเข้าใกล้กับทุกคนมากยิ่งขึ้น แล้วผมก็รู้ตั้งแต่ตอนที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีแล้วว่าผมจะต้องยิงประตู และช่วยทีมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โค้ชเนี่ยอธิบายชัดเจนแล้วว่าอยากให้ผมเล่นยังไง ดังนั้นผมก็แค่ต้องเรียนรู้และเข้าใจบทบาทที่ผมต้องทำเพื่อทีม ผมเป็นนักเตะสไตล์ที่ดุดัน ผมชอบการปะทะ บวกกับกองหลัง ผมมีความเร็วและจบสกอร์ได้ดี ดังนั้นผมก็หวังว่าผมจะเป็นผู้เล่นที่ลงไปเล่นและทำให้เกิดความตื่นเต้น ผมดีใจมากที่ได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีตื่นเต้นมากจริงๆ แล้วก็ตอนนี้แทบอดใจรอไม่ไหวที่จะได้เจอกับแฟนบอลทุกคนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับนี่ ดีแลปก็บอกชัดเจนนะครับว่าผมดุดัน ผมชอบปะทะ ชอบบวกกับกองหลังก็ถึงได้เคยพูดอยู่เสมอว่าถ้าถามว่าดีแลปสไตล์เหมือนใคร ผมจะตอบเสมอว่าดีเอโกคอสตา เพราะดีแลปเนี่ยเวลาคุณอยู่อิฟสวิชใช่ไหมเวลาเพื่อนโยนบอล direct ขึ้นหน้าไปเนี่ยอิฟสวิชต่อบอลสั้นไม่ได้เยอะนะ พอบอลยาวขึ้นหน้าไปเนี่ยดีแลปสิ่งที่มันทำตอนแรกเลยนะ ก่อนจะรับบอลนะคือ กระแทกกองหลังก่อนแต่งบอลหาเหลี่ยมเพื่อรับบอล direct ก่อนเลย การปะทะการชนพวกเนี้ย เป็นจุดเด่นของเลมดีแลปนะครับ มันเป็นกองหน้าที่ ไม่ได้ไม่ได้หยองอ่ะพูดง่ายๆนะครับกล้าบวกกล้าปะทะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์แบบนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่อ่าไม่เหมือนกับนิโคลัสแจ็กสันแจ็กสันเนี่ยจะเป็นกองหน้าที่ ชอบเขาเรียกว่าไงใช้ trick ใช้ความสามารถเฉพาะตัว ฉีกออกข้างไปกระชาก แตะหลบเลี้ยงหลบตรงๆไปไปทำเกมต่อ พูดง่ายๆคือชุดทักษะของเลมของนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยเขาเป็นกองหน้าก็จริง แต่หลายๆ อย่างมันก็มีความคล้ายปีก เพราะว่าเขาเคยเล่นเป็นปีกมาก่อนนะครับสำหรับนิโคลัสแจ็กสันแต่ว่าโคพาเมอร์เนี่ยจะเข้าขากับแจ็กสันมาก เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ แจ็กสันก็ assist ให้โคพาเมอร์เป็นว่าเล่น ส่วนดีแลบเนี่ยมันจะมีความเป็นเบอร์เก้าจ๋าๆมากกว่าอะแต่อย่างน้อยอะข้อดีก็คือกองหน้าเราสองคนที่จะสู้ศึกซีซั่นใหม่เนี่ยสไตล์ไม่เหมือนกัน ก็เลือกใช้ตามแต่ละแมตช์ได้นะครับ จากกองหน้าผ่านพ้นไปนะครับ มาดูกันที่ไอเด็กคนนี้กันหน่อยเอสเตวาวิลเลียนนะครับ ก็ลงแข่งสโมสรโลกนะครับ เสมอกับปอร์โต้นะครับ ช่วยให้ปามารัสเสมอนะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะ ครึ่งแรกเนี่ย เล่นเป็นแนวรุกฝั่งขวา ครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนมาบุกทางฝั่งซ้าย ถ้าดูเชิงสถิติเนี่ย ไม่ได้ถึงกับว้าว ผ่านบอลแม่นยำ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ cross บอลสองครั้ง สัมผัสบอล สามสิบ ครั้ง แล้วก็พลาดโอกาสทองหนึ่งครั้ง แต่ถ้าได้ไปดูเป็นคลิปเนี่ย จะเห็นว่า เฮ้ย มันก็วูบวาบนะ ดูแล้วเนี่ย ผมไปดูคลิปแบบ วี เอส เต็มๆ ของ เอสเตวาในแมตช์นี้มาเนี่ย เอสเตวาผมว่าต้องมีคนที่รู้ใจมา combo ด้วยว่ะ คือมันมีหลาย ๆ จังหวะที่พอเพื่อนฝากบอลมาให้อะเอสเตวามันจะใช้ trick ใช้ความสามารถเฉพาะตัวไขว้บอลให้เพื่อนบ้างล่ะ แตะบอลกระดอนข้ามหัวเพื่อเต้นต่อบ้างล่ะนะครับทำชิ่งกับเพื่อนแบบรวดเร็วบ้างล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องมีคนที่รู้ใจ รู้ว่าถ้าฝากบอลแบบนี้เดี๋ยวเอสเตวาจะเล่น play แบบไหนต่อ ถ้ามันมีคนที่เล่นรู้ใจอ่ะ speed เกมรุกของเชลซีมันก็จะต่อเนื่องเร็วขึ้น ไม่ใช่ว่าเฮ้ยส่งบอลให้ปีก ปีกต้องเลี้ยงตัดเข้ามาข้างในอย่างเดียวก่อนแล้วก็แปะเข้ากลางแบบนั้นมันช้า บางจังหวะคุณลองนึกภาพถ้าเกิดคุณส่งบอลแล้วเขาใช้ trick ความสามารถเฉพาะตัว เล่นจังหวะเร็วให้พาเมอร์หรือเอนโซแลบต่อขึ้นไปข้างหน้า แบบจังหวะไม่สะดุดอะไรลักษณะแบบเนี้ย ผมว่ามันต้องมีคนรู้ใจเล่นด้วยกัน เพราะว่าน้องมันโชว์ของเยอะอยู่นะ แต่แค่ว่ามันไม่ได้เลี้ยงหลบตรงๆในเกมนั้นล่าสุดสถิติมันก็เลยดูไม่ได้เวอร์มาก แต่มันก็ดูวูบวาบนะ ถ้าเกิดใครลองไปดูเป็นคลิปก็ถือว่าแววดีจริงๆนะครับ แล้วก็มีสื่อไปถามเอสเตวาลนะครับ ซึ่งได้ Man of the Match ในเกมนี้ด้วยนะ เออ ตามถ้วยรางวัลที่ถือเลย มีคนถามว่าคุณรู้สึกยังไงที่คุณจะได้ย้ายไปเชลซีแล้ว เอสเตวาลก็บอกว่ามันก็มีความหมายต่อผมมาก มันเป็นความฝันจริงๆนะที่ผมจะได้เล่นให้กับเชลซี ผมมีความฝันมาตลอดว่าจะได้เล่นในยุโรป ได้เล่นกับนักเตะที่ดีที่สุด ได้ลงเล่นในรายการสำคัญสำคัญ เช่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือพรีเมียร์ลีก แล้วก็ตอนนี้มันเป็นความฝันที่เป็นจริงแล้ว แล้วก็มันทำให้ผมมีความสุขมากๆเลยที่กำลังจะได้ลงเล่นกับเชลซีนะครับ ก็เจอกันหลังสโมสรโลกกันน้องนะ ทัวร์นาเมนต์นี้น้องก็เล่นกับปาลเมรัสให้เต็มที่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ยินดีด้วยที่ได้รางวัล Man of the Match ตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับสำหรับเอสเตวาวิลเลียนก็ถ้ามาเนี่ยเชลซีจะมีปีก สี่ คนในฤดูกาลหน้า แต่มันจะเป็นเท้าซ้าย สาม คนเลยนะ และเท้าขวาคนเดียวนะครับ คือคนที่กำลังจะซื้อเข้ามาใหม่ เออส่วนไทริกจอร์จยังเป็นเกรดดาวรุ่งอยู่ไม่รู้ว่าจะจะยังไงต่อปีหน้านะครับ คือใช้แหละ แต่ว่าจะดันให้โอกาสมากขนาดไหนก็เดี๋ยวต้องรอดูกัน ซึ่งแนวปีกขวา ปีกซ้ายถนัดเท้าขวาเนี่ยดูแล้วคงไม่พ้นเจมี่กิทเทนส์นะครับ เชลซีน่าจะเอาแน่ๆนะครับอ่ะอ่ะทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องของเรานะครับ เชลซีเตะคืนนี้นะครับสโมสรโลกนะครับ เจอกับ แอล เอ เอฟ ซี ผมอยากดูมากเลยครับ แต่ว่าเหมือนที่บอกไปครับว่าผมไม่สบายมา สองสาม วันแล้วครับ รู้สึกว่ามันหอบหอบแบบหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ เออ นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าว่างวันสองวันนี้ว่าจะไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลอยู่ครับ ก็ต้องต้องเอาเอาแรงก่อนนะครับ ช่วงนี้สุขภาพสำคัญกว่าจริงๆแต่เมื่อวานวันอาทิตย์ผมจะมาไลฟ์แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยสบายครับ พูดแล้วเหนื่อยง่าย เออ ก็เลยพักก่อนดีกว่า ก็เลยมาเป็นคลิปแทน วันนี้ก็มาเป็นคลิป แล้วก็เดี๋ยวนัดนี้ก็ผมก็คงต้องอาจจะตื่นมาดูเป็น full match แทนนะครับ ไว้รอนัดที่เตะเช้าๆ หรือว่ารอบน็อกเอาท์เดี๋ยวตื่นมาดูกลางดึกของขอร่างกายครับ ไม่ไม่อยากป่วยแล้วนะครับ ไม่ไม่ชอบป่วยเลยป่วยแล้วมันทำงานไม่ได้นะครับอามาดูความพร้อมหน่อยครับเอ่อเชลซีจะเจอกับ Los Angeles เอฟ ซี หรือว่า แอล เอ เอฟ ซี นั่นเองนะครับ ที่มาเตะแทนคลับเลออน ผลงานของพวกเขา ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ศูนย์ จริงๆเนี่ยสโมสรนี้เพิ่งก่อตั้งไม่นานเองนะครับเฮ้ยขึ้นอะไรมาเนี่ยขอปิดก่อน โอเคนะครับจริงสโมสรเนี่ยเพิ่งก่อตั้งมาไม่นานเองครับ แต่ว่าถือว่าผลงานดีใช้ได้ เคยเป็นแชมป์เมเจอร์ลีกมาแล้วด้วยครับ แล้วก็ตัวดังๆเนี่ยที่เราน่าจะรู้จักกันแน่ๆนะครับ ก็จะมีโอลิวิเยชิรูอ่ากองหน้าเก่าของเรานะครับหล่อเหลา แล้วก็นายประตูนะครับแชมป์โลกนะครับอูโกโยริสนะครับก็อยู่สโมสรนี้ ส่วนคนที่เด่นสุดจริงๆเนี่ยจะเป็นคนนี้ครับ ปีกซ้ายเดนนิส บูอันกานะครับคนนี้ได้เรตติ้งเยอะที่สุดของทาง แอล เอ เอฟ ซี เลยนะครับสถิติเนี่ยผมไปเช็คมานะครับใน เอ็ม แอล เอส นะยิงแปดจ่ายสี่นะครับต้องระวังฟอร์มของปีกซ้ายคนนี้ให้ดีแล้วก็นัดนี้ถือว่าเป็นนัดสำคัญห้ามพลาดนะครับมันควรต้องชนะให้ได้เตะคืนนี้ตีสองนะมันต้องชนะเพื่อเติมความมั่นใจแล้วก็เก็บเงินรางวัลคือในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยผมมองว่าถ้าจะมีหลุดเสมอในสักนัดหนึ่งมันอาจจะเป็นเกมเจอฟลาเมงโก้ก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยๆอ่ะขั้นต่ำในรอบนี้ถ้าคุณอยากไปต่อคุณก็ควรชนะสองเสมอหนึ่งอารมณ์ประมาณนี้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นไปได้นะเอาสามนัดรวดไปเลยเพราะว่าอะไรถ้าคุณชนะสามนัดรวดในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเราจะได้เงินนัดละ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์สามนัดก็ สี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับเยอะนะครับถ้าคุณชนะสามนัดรวดได้แล้วก็โอเคละฟลาเมงโกดูจะแข็งสุดถ้าเทียบกับคู่แข่งอีกสองทีมแต่มาตรฐานของเราอ่ะมันก็ยังควรต้องพยายามเอาชนะให้ได้นะครับถ้าชนะได้ สี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับคืนนี้เนี่ยสื่อโซฟาสกอร์คาดการณ์ว่าเชลซีจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูซานเชสนะครับแบ็กโฟกูกูเรยาโควิลโทซินริเจมคู่กลางเอนโซไกเซโดแล้วก็ตัวรุกพาเมอร์เนโตโนนี่กองหน้าเลียมดีแลบจริงๆผมเห็นด้วยหมดเลยนะเห็นด้วยหมดเลยแต่คิดว่าเนโต้น่าจะได้สตาร์ทฝั่งขวาโนนี่อาจจะไปฝั่งซ้ายเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเอนโซมาเรสกาชอบให้โนนี่ไปยืนเป็นปีกซ้ายเหมือนกันผมคิดว่าน่าจะออกมาเป็นเซตนี้ back four ไม่ได้ติดอะไรคู่กลางไม่ได้ติดอะไรกลางรุกก็ต้องโคพาเมอร์อยู่แล้วส่วนกองหน้าจะเป็นเลียมดีแลบสตาร์ทเลยไหมหรือจะเริ่มต้นด้วยนิโคลัสแจ็กสันก่อนอันเนี้ยเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนึงนะครับยังตอบยากว่ามาเรสกาจะมองยังไงแต่ผมว่าก็คงหนีไม่พ้นจากเนี้ยอ่ะดีแลบหรือแจ็คสันโทซินหรือชาโลบาอ่ะผมว่าหนีไม่ไม่เกินเนี้ยที่เหลือก็น่าจะเป็นเซตประมาณนี้หมดเลยนะครับโดยส่วนตัวยังคิดว่ามาตรฐานยังเหนือกว่านะเจอกับทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์มาตรฐานยังเหนือกว่ายังคิดว่าเชลซีเอาชนะได้นะอืม สองศูนย์ไปเออ สองศูนย์ไปมันคงไม่ได้ถึงขั้นถล่มทลายเหมือนบาเยิร์นเมื่อคืนนะครับมันไม่ได้ห่างกันเวอร์ขนาดนั้นไงเอออันนั้นห่างกันหนักจริงอันนี้คือก็ห่างแต่ว่าไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นคิดว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับแต่ว่า สองศูนย์ แล้วกันเออประมาณนี้นะครับขอชนะรวดนะรอบแบ่งกลุ่มนะแล้วก็เข้ารอบน็อกเอาท์ความคาดหวังของผมในสโมสรโลกนะขั้นต่ำขอไปขั้นต่ำนะรอบแปดทีมไปฟาร์มกันเยอะๆหน่อยถ้าไปถึงรอบรองไปถึงแชมป์ได้ยิ่งดีนะครับนะแล้วก็ตามมาเรสกาบอกครับว่าเอ่ออันนี้ format ใหม่ใครเป็นแชมป์ก็จะจารึกในประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าจะมีโลโก้พิเศษของสปอนเซอร์หน้าอกเฉพาะรายการนี้ไหมคำตอบไม่มีครับ Daily Mail บอกชัดเจนเลยครับว่าตามกฎของสโมสรโลกเนี่ยเอ่อใครจะลงเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อของของทีมนั้นๆเนี่ยมันต้องมีสัญญาผูกพันถึงฤดูกาลหน้าด้วย เออมันจะเป็นแบบขอเฉพาะกิจพิเศษไม่ได้ ต้องเป็นสปอนเซอร์ที่อยู่อยู่แล้ว แล้วก็ต้องอยู่ถึงซีซั่นหน้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซียังไม่ได้เคาะสปอนเซอร์ฤดูกาลหน้าเจ้าใหม่ ก็เลยหาสปอนเซอร์แบบกรณีพิเศษเหมือนดาแม็กมาลงไม่ได้นะครับ ก็ก็น่าเสียดายนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถไปเจรจาแล้วก็เพิ่มกลางซีซั่นได้โดยสมมุตินะ หลังจากนี้เตะไปประมาณสองอาทิตย์เชลซีได้สปอนเซอร์หน้าอกเสื้อ เรียบร้อย แต่ก็เอามาเล่นในรอบน็อกเอาท์ไม่ได้นะ ก็คือถ้าเกิดไม่ทันตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม ก็คือไม่ทันไปจนจบทัวร์นาเมนต์เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องชวนเครียดครับว่าเราจะปล่อยคนนี้ยังไง ราฮีมสเตอร์ลิงครับ มีความเห็นของสเตฟานบอสันคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินชื่อดังนะครับ เขาก็บอกว่าสเตอร์ลิงเนี่ยอยู่ในข่ายค่าเหนื่อยแพงเหมือนแรชฟอร์ดซานโชกิลิชเลย แต่ความความยากก็คือสเตอร์ลิงเนี่ยอายุเยอะกว่าคนอื่น ค่าเหนื่อย สามแสนกว่านะ แล้วถามว่าพออายุเยอะกว่าคนอื่นเนี่ยค่าเหนื่อยแพงเนี่ยใครจะมาซื้อราฮีมสเตอร์ลิงอ่ะโอเคอาจจะต้องคิดแง่ดีซาอุไหมหรือไม่ก็เชลซีปล่อยยืมตัว แล้วก็แชร์ค่าเหนื่อยเหมือนอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยผมไม่รู้ว่าสเตอร์ลิงจะสนใจย้ายไปซาอุหรือเปล่าเพราะเขาก็มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าเชลซีก็ต้องทำสักทางนึงอ่ะต้องหาทางปล่อยเขาเอาไปให้ได้ หรือไม่ก็ปล่อยยืมตัวนะครับ แล้วก็ฟอร์มของซานโชของแรชฟอร์ดเนี่ยโอเคแหละ ทีมที่ยืมไปเขาอาจจะไม่เซ็นถาวรก็จริง แต่มันยังพอมองเห็นภาพว่าแรชฟอร์ดกับซานโชถ้าฟิตๆเนี่ยยังมีประโยชน์ทางเหตุผลเชิงฟุตบอลยังยังน่าจะมีทีมจีบใหม่ได้ไม่ยาก แต่ของสเตอร์ลิงเนี่ยสเตฟานบอสันบอกว่ายากมากเลย ยากมากเดาไม่ออกเลยครับว่าสเตอร์ลิงกับเชลซีจะไปจบลงยังไง ก็ก็ผมว่ายืมตัวต่อแล้วก็แชร์ค่าเหนื่อย เราเซ็นมาปีไหนวะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโอ้โห สัญญาเลยอีกสองปี อาจจะเป็นแบบนี้สองปีเลยก็ได้นะครับเออเพราะว่าถ้าซาอุไม่มาจีบเนี่ยก็คงปล่อยยากเช่นกันนะครับอ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมด้วยนะครับฝากนี่นะครับนะ Ginseng Cayla Cream นะครับผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดี ซื้อไปใช้เองก็ได้นะครับหรือว่าไปฝากแฟนก็ได้นะครับเป็นสกินแคร์นะครับไปบำรุงผิวหน้ากันได้เต็มที่เลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะฝากโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยนะครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีเช่นกันนะครับส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เต็มที่เลยนะครับฝากนี่นะครับคลินิกสำหรับคนมีบุตรยาก Inspire IVF นะครับอยู่แถวเพลินจิตนะครับไปฝากกันได้เต็มที่ฝากไข่ฝากสเปิร์มบอกมาจากช่องปีเตอร์บอสมีส่วนลดด้วยนะครับห้ามพลาดเลยค่ะแล้วก็มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนด้วยนะครับไปอุดหนุนกันได้เต็มที่เลยนะครับผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้หมดแล้วรวมไปถึงยาถ่ายหนึ่ง สอง สามกับยาดมสมุนไพรเฮงเฮงนะครับไปอุดหนุนกันได้พี่เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยครับสแกน คิว อาร์ Code ไปสั่งซื้อกันได้เต็มที่เลยนะครับฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ทั้งสี่เจ้ากันด้วยนะครับปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนไม่ไหวแล้วหมดแรงนะครับร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อยลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย